เอาละครับช่วงนี้นะครับมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องของข้อห้ามเล่นน้ำสงกรานต์ สิบเอ็ด ข้อนะฮะที่แพร่หลายในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับซึ่งภายหลังนั้นตำรวจก็ออกมาปฏิเสธว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตำรวจไม่ได้ทำ
ครับ อืม
นะและมันคลาดเคลื่อนไม่สมบูรณ์นะครับเราติดตามรายงานพิเศษเรื่องนี้จากคุณสุธิดา ปล้องพุดซาครับ
หลังจากเกิดกระแสในโลกสังคมออนไลน์ถึงข้อห้าม สิบเอ็ด ข้อในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะการห้ามเล่นน้ำบนรถกระบะและการเปิดเครื่องเสียงแต่ทราบกันหรือไม่ว่าเรายังสามารถเล่นน้ำได้โดยไม่ผิดกฎหมายค่ะ ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วว่าไม่มีข้อห้ามตามที่เป็นกระแสและทุกคนยังสามารถเล่นน้ำบนรถกระบะได้เพียงแต่ขอความร่วมมือให้ระวังอันตรายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่ขึ้นรถกระบะแล้วยืนบนรถจำนวนมาก รวมถึงเปิดเครื่องเสียงเพื่อความสนุกสนานก็ยังสามารถทำได้แต่ต้องไม่เสียงดังในเขตชุมชนรบกวนคนอื่น ถ้าเล่นน้ำจนเกินเลยหรือกระทำการที่สุ่มเสี่ยงก่อให้เกิดอันตรายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายโดยเฉพาะการดื่มแอลกอฮอล์
ก็ดีนะคะ เรื่องแอลกอฮอล์นี่ก็สมควรที่จะห้ามแล้ว เพราะว่าบางครั้งก็ขับรถชนกันก็เพราะแอลกอฮอล์แต่เรื่องบนห้ามเล่นบนหลังรถกระบะไม่น่าห้ามไม่น่าห้ามอะค่ะ
ก็ดูแลเรื่องการจราจร เพราะว่าบางทีเกิดอุบัติเหตุชนกันรถติด แล้วมันพวกโมไซค์นะครับ ขับรถไม่รู้พวก จับพวกดื่มครับ
ก็คงจะเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ เพราะว่าสำคัญอะบางทีเราอาจจะระวังแล้วอย่างคนอื่นเขาไม่ได้ระวังเราก็อาจจะโดนไปได้
หลายๆคนก็คงจะเบาใจขึ้นมากหลังทราบว่าสงกรานต์ปีนี้ยังสามารถเล่นน้ำได้ตามปกติ แต่อุบัติเหตุส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลมักเกิดจากผู้ขับขี่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจ้าหน้าที่จึงต้องบังคับใช้พรบควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเข้มงวด โดยห้ามผู้ขับขี่และผู้โดยสารดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถ ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีหรือการเล่นสงกรานต์ในลักษณะอนาจาร สงกรานต์ปีนี้เพียงแค่เล่นน้ำให้พอดีไม่ผิดกฎหมายเราก็จะไม่หมดสนุกแล้วค่ะ ขอบคุณการรายงานภาคสนามจาก ดี แท็ก สมชัยหวนหอมถ่ายภาพ สุธิดา ปล้องพุดซา เนชั่นทีวี รายงาน